กี่นาทีถึงนี่
อีกครึ่งชั่วโมง
โอ้โหแม่งอยู่ไหนนะนครปฐม
นครปฐม
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
ด้วยแพ็คของด้วยครับ เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหดูสภาพกางเกงแม่ง
คนคนทำมาหากินครับ
เบนที่แม่มีมด
พี่เห็นได้ไงว่าผมไม่เห็นห่าเลย
มึงตามดีไหมเอาเร็วจัดการทำทำให้มึงทำ
ไม่เห็น นี่ไงปุ๊บฆ่าทิ้ง
โอ้โหเหี้ยน่ากลัวสัตว์
นั่งแบบนี้มากี่ปีแล้ว
เก้าอี้แม่งใช้ชีวิตอยู่ได้ไงวะแม่งแบบอันตรายสัสๆ
Let's go ปิดเกมก่อน
เพลงดังไอ้สัตว์
ปิดอยู่นึงดิ
เราจะมาดูว่าคนคนนี้เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตตามแม่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกัน
อะไรถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนานแล้วมึงหันหากล้องหน่อยดิ
นี่ครับ ไปกินบุฟเฟ่ครับผม
บุฟเฟ่
ใช่ปิ้งย่างครับ
ให้ตื่นเต้นจัดเลยขาสั่นแล้ว
โฟกัสโฟกัส
โอ้เออเกงนี่ซักยัง
ซัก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 
โอเคปกติเราเราเราทำอะไรเราเล่นเกมอะไร
ปกติเล่นก็เล่นกับเพื่อนๆครับ
เฮ้ยมันยังไม่สุกเลย
เฮ้ยเฮียไอ้สัตว์ใครแดก
อย่า
คน คนพูดว่ามันยังไม่สุกเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไปต่างโลกไอ้สัตว์นรก
ซี เอส จี โอ เล่น Dota ทู วนไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวมึงสูงไงนี่มึงเข้ามาเนี่ยมึงดูมันไอ้เหี้ยหลังแก
เออ
ไอ้เหี้ยสาผมมากเลยสัตว์
เล่นเล่นคนเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมง
แม่งต่อสู้กับตัวเองแล้วก็เบนเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ดัดแปลงเล่าก่อนว่าเราเป็นมนุษย์ดัดแปลงได้ยังไง
โอ้ตอนป ห้า เขาไปเห็นหลังเราเบี้ยวตอนสักป สี่ ป ห้า เกิดความสงสัยก็เลยไปหาหมอแล้วเอ็กซเรย์ปรากฏว่า
เออ
หลังคดสุดท้ายก็ไม่รอดมีดหมอหมอก็เฉือนเขาให้นี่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 โบ
เราเราไม่ทำ นี่อย่างนี้เลยใช่ไหมอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใส่เหล็กประมาณนี้เลยครับ
หลังเลยตรงเป๊ะเลยใช่ไหมเนี่ย
ตรงเป๊ะงอไม่ได้
เดี๋ยว ขอฟอร์ม squat ให้ดูหน่อย
ได้ได้ได้
มึง squat ตรงนี้แม่งไม่ต้องเดินไปไหนไกลแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยตัวเองฟอร์มเป๊ะครับไปดูเลย
ดูดู
ตูดตูด
โอ้โหหลังไอ้เหี้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะไอ้เหี้ยมีเหล็กดัดอยู่อ่ะนี่เนี่ยเราเราเคยเล่นไหม
เป็นไง เออเคยจับตอนเอามาตอนได้มาครั้งแรกแล้วก็เอามาวางทับสายไฟ
เหี้ยอ๋อมึงลองเล่นให้กูดูหน่อยดิ
ไหนไหนให้ทำอะไรนี่ครับ นี่
อ่า
เป็นไง
อ่าอีกข้างนึง
นี่
อ่า
เป็นไง
แล้วเราเราเล่นบ่อยไหม
เมื่อก่อนเคยเข้านะช่วง สักกลางปีสองพันสิบเก้าโควิดเข้าปุ๊บดับยาว
เล่น ดับยาวก็คืออยู่ในบ้านแต่เราก็ไม่เล่นเลย
ใช่แล้วโอ้ยกินทั้งวันนอนเล่นเกมสบายใจเรียนออนไลน์
แต่งตัวดีๆหน่อย
อะไร
แต่งตัวดีๆหน่อย
เดี๋ยวใส่แจ็คเก็ตอันนี้ยังไม่แห้ง
อ่าตอนนี้เรากี่โลแล้วดูดู ร้อยสิบเย็ดแม่มึงบอกร้อยหนึ่งเฮ้ยเหี้ย
ผมบักรอพี่เบย์ครับ
กล่าวว่ารถเท่าไหร่
ลดลดไปเรื่อยจนกว่ามันจะเป็นผู้เป็นคนนะ
นี่ไงวิธีไดร์เป่าผม
นี่วันวันนี้วันดีนะเนี่ย
อันนี้เราเรียนอยู่เราอยู่ปีไหนเนี่ยต่อ
อยู่ปีปีสามครับ
แล้วได้ทำอะไรอยู่
เออก็ขายของออนไลน์ด้วย
นี่มีความขยัน
นี่ วัยรุ่นสร้างตัวครับมูฮา
อ่าถ้าถ้าอารมณ์ดีอะอารมณ์ดีนี่อามาเนโรไหม
โนวานี่โนวานี่โนวานี่โนนี่ อะไรอ่ะ ไม่รู้กล่อง มึงเอามาทำเหี้ยอะไร
โมโหแล้วโมหิวแล้ว
ส่วนใหญ่รูทีนชีวิต ชีวิตก็แบบไอ้เหี้ยตื่นมา แพ็คของเล่นเกมกินข้าว นอน
เราเรามีความสุขไหมกับชีวิตตอนนี้
happy ครับโอ้หิวตอนไหนกินตอนนั้นนอนตอนไหนนอนตอนนั้นตื่นตอนไหนก็ตื่นตอนนั้นเลย
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช้ชีวิตตามใจไม่มีแบบแผนครับ
แล้วแล้วเต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบเหรอโอ้สักเจ็ดแล้วกันนะ
เอาเจ็ดแล้วกันอีกสามอ่ะสามเนี่ย
อีกสามอ่ะเนี่ยเรื่องสุขภาพไงถ้าเรามีเรื่องสุขภาพปุ๊บโอ้ happy เลย
อ๋อ ก็เลยอยากหันมาออกกำลังกาย
ใช่
เดี๋ยวมึงไปเปิดประตูก่อนเลยได้ออกกำลังกายแล้ว
โอเค
ไป โอ้โห เป็นไงได้ออกกำลังกายรู้สึกดีใจยัง ได้ดีขึ้นไหม
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
<laughs>
เออ เดี๋ยวอย่าให้หล่นนะ
ไม่หล่นหรอก หมูสามชั้นเกาหลีใครกินบ้างครับ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่มากดอันนี้เป็น
มันมีซีโร่ปะ
เฮ้ยเขาบอกกินแล้วเป็นมะเร็งอ่ะ
เหี้ยสภาพมึงแม่งไม่ควรแนะนำเหี้ยอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหรอก
ผิดตรงไหน
นี่คือร้านประจำเราใช่ไหม
ใช่ใช่
ชื่อชื่อร้านอะไรโฆษณาหน่อย
หมีดีพุงเขาหมีดีพุง แล้วเดี๋ยววันอันนี้วันพิเศษเลยกินหมี่พุงปกติแบบไปกินบางที เค เอฟ ซี
สี่อะ เค เอฟ ซี อันนี้เอ๊ะโมโหแล้วโมโหแล้วระบบสั่งการไม่ได้เรื่องอันนี้อะไรนี่
ผมไม่ได้คนสั่งโอนสั่งครับ
อ๋อ โทษไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยมึงกินยังไงเนี่ย
เฮ้ยผมก็กินได้อย่างนี้นะเว้ย
กูไม่เชื่อเนี่ยนี่เหี้ยอะไรมอนซ่ามึง
นานๆทีสั่งมา
มึงถามคนดูเชื่อไหม
หมูสามชั้นเกาหลีใครกินบ้างครับ
ว่าแล้วหัวเราะยัดแม่
ไม่เราบักบักผมบักครับ
บ้าแบบ บี ยู จี ไอ้เหี้ย
ถ้าผมกินอ่ะคือผมจะสแปมแต่เนื้อวัวเว้ยผมกินแค่นั้นเลย
นี่เหรอเพียวๆเลยเหรอ
เออ
น่าเชื่อ present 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 หน่อย
นี่เมนู signature ของร้านนะ หมูห่อชีสครับ
มัน คือข้างในเป็นชีสใช่ไหม
ใช่เป็นแท่งเลยนี่แต่แต่อาจจะสุกนานหน่อย
ปก ปกติเรากินแต่เนื้อ
ปกติผมกินแต่เนื้ออันนี้เห็นเห็นมากินกับพี่ๆผมเลยสั่งมาเพิ่มสั่ง
แล้วมึงดูชีสไอ้เหี้ยก้อนหน้าหัวพ่อมึง
ไม่ปกติผมผมสั่งเต็มที่นะสองอัน
Get out of here, motherfucker! อร่อยไหม
ร้อน
ร้อนอีกเหี้ย ร้อนอย่างนี้
ทำใหม่ครับไม่เหมือนบางร้านนะไอ้เหี้ยเป็นไฟมาพ่อมตาย เย็นยิบหาย
อ้าวด่าพี่เขาทำไม
ไม่บางร้านไอ้ไม่ใช่นะ
อ๋อ ที่เราเล่าว่าไงนะเราร้อยสิบเหรอมาก่อนเหรอ
ใช่ตอนแรกเคยเคยร้อยสิบมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ลดไปเหลือร้อยเดียวตอนนั้นลดด้วยการกินแต่ชาบูอย่างเดียวมื้อเดียวแล้วก็เลือกของกินดี
เราทำไง
ผม ผมดูคลิปหน่วยฟิตครับ
ดูมึงเหี้ยอะไรช่องขยะ
อ้าวอ้าว
มึงอยากลดถึงเท่าไหร่นั่นเหี้ยอะไรติดฟันมึงนั่นมึงอยากอยากลดเท่าไหร่
เห็ดมันติดไป ไม่รู้เหลือสักแปดสิบไหม
โอ้
เป็นไงโบ
แปดสิบเลยเหรอ
become default อ่ะ
จากร้อยสิบ
ผมจัดให้สุดเลยครับไปกินจานในสวีทต่อ
โอ้โหมึงจะไปกินต่ออีกเหรอ
เป็นร้านบิงซูครับ feel แบบ after you เลย โอ้ honey toast อันหนึ่งแล้วก็โอริโอร้อยสามแปด ผมจัดให้สุดเลยครับ
เอาเอาก่อนกินนะทำก่อนทำพิธีแบบผู้ดีอ่ะ
นี่ครับ
นี่ อ่ะพร้อม
เป็นไง
กินยังอ่ะ
ต้องต้องใช้นี่ด้วย
เอาเอาเสื้อเสื้อเสื้อแดกแล้วเสื้อแดกแล้ว
โดโดนะ นี่
มีความสุขไหม
น้ำ หนืดหนืดครับอ้าย
นี่ กิน
เงา
นี่ผมแค่ดูน้องกินก็มีความสุขแล้วใครที่ดูคลิปเนี่ยเห็นแม่งทำเหี้ยอย่าไปทำตามไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งดูเบาหวานจะแดกแล้วเอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยฟันสวยเลย
อันนี้นานๆทีกิน
โอ้โห
นี่มันมีแต่น้ำแข็งแคลอรี่น้อย
คอแม่งหายเลยไอ้เหี้ยจิบจิบ
นมข้นหวาน
มึงจิบเลย
กินให้หมดแล้วทีอ่ะไม่ต้องล้างมันหวาน
ช่วย ช่วยช่วยช่วย
หยุดหยุด
กูจะรู้ของมึงไงเหี้ย แดกของดรอปเลย โอ้โหอร่อยอร่อย ทำเหี้ยอยู่นี่
อะไร
ไม่คือเราอ่ะเราอยู่ไหนตอนนี้
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ศิลปากรครับ
อ่ะเรามาทำไม
อ๋อมากินข้าวเสร็จก็แวะมานั่งกินลมชมวิว
เดี๋ยวแล้วนั่งพื้นทำไมวะ
โอ้ยผมผมเป็นคนติดดินค่ำไหนนอนนั่น
หลัง มานั่งก่อนมันจะได้เป็นรูปเป็นคนอ่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับผมครับโอ้ประเดี๋ยวเชิญ
เออเออไม่ไม่จะถามเหี้ยดิอ่ะทำไมเราถึงเราถึงมาจุดนี้ได้ร้อยสิบเนี่ย
อ๋อมาถึงร้อยสิบอ๋อ
อ่ะเล่าเล่า story เออ
นี่เดี๋ยวผม reference ให้ดู
เตรียมมาเรียบร้อยนะครับพร้อมจะเผาตัวเองไอ้เหี้ย
นี่ดูหน้าบัตรประชาชน ดูสมัยก่อน
เออ ไหนดูวิ
ยังไง
ไอ้เหี้ยก็อยู่ดีอยู่ตอนนี้เยอะนะ
<laughs> ตอนนั้นสมัยแบบสักมต้นเลยแล้วคราวนี้พอมปลายย้ายโรงเรียน แต่ว่าก็ยังมาหาเพื่อนอยู่ที่นี่แหละ เพื่อนมันเป็นนักกีฬาไง มันมันเล่นกีฬาออกมาเหนื่อยกินเป็นไง แล้วผมทำอะไรอยู่เฉย
รอร้อยพี่มากดลงใช่ไหม
ๆใช่โอ้ผมรอรอรอการมาของพี่
เอาเราจะฝากอะไรเพื่อนๆบ้าง
ถ้าไม่อยากว่าเป็นเหมือนผมก็ต้องต้องออกกำลังกายบ้างอย่างผมอะผมเดาว่าที่น้ำหนักขึ้นมาขนาดเนี้ยเพราะว่าน่าจะ
เราไปกินตามนักกีฬาใช่ไหมแต่เราเบะแต่
<laughs> กินตามนักกีฬาแต่อยู่แบบคนเล่นเกม
เออ
เออมันก็เลยแบบค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆคือผมว่าผมว่ากินวันหนึ่งอะแคลผมเกินไม่เยอะหรอกแต่
มา ไม่เยอะเหรอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาเจอเนี่ยสามเดือนนะเพื่อนๆก็รอดูนะ episode
ให้ให้พี่เบออกโปรแกรมให้ผมในการออกกำลังกาย
เอาโปรแกรมเหี้ยเล่นเกมกับกูยัดแม่ทั้งวันบอกให้ออกก็ไม่ออกยัดแม่
<laughs> เอ้ย
どこまでも行ける気がしたあの時の僕。